สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคอร์สคันสีขาวอีกคันหนึ่งละกันนะครับ ใครที่ต้องการคอร์สผ่อนถูกๆ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าพี่นะครับ ผมว่ากำลังพอดีเลยนะ เครื่องยนต์นะครับไม่เยอะเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับกำลังพอดีเลย ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลต่อลิตรครับ ขึ้นอยู่กับการขับนะนะครับด้านในถือว่าสวยเลยพี่นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับที่สำคัญคันนี้นะครับถือว่าสวยนะครับราคานะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมคิดว่าออปชั่นถือว่าให้มาครบแล้วเยอะแล้วนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับไฟด้านหน้าลงดำโปรเจคเตอร์นะครับนี่ครับ สวยไหมนะครับตัวแก็บระหว่างกันชนนะครับอันนี้คือสีขาวเดิมรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังสีขาวมุกขาวไซบีเรียนะครับจะไม่เหมือนขาวสมัยก่อนนะถ้าเป็นขาวมุกสมัยก่อนมันจะออกเหลืองนะครับแต่คันนี้จะออกเหลื่อมๆเหลื่อมๆเหลืองนะครับเป็นขาวเป็นขาวแท้ๆเลยนะขาวไซบีเรียนะครับก็ถือว่าสวยนะกระจังด้านหน้าทำมาเป็นแบบพรีเมียมครับเป็นชั้นแบบนี้ นะครับอันนี้คือสีดำด้านนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของสีดำเงานะครับมาพร้อมกับตัวโลโก้นะครับก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ป้ายทะเบียนครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเองโอ้โหสวยด้วยนะนะครับลุ้นได้ทุกเดือนด้วยพี่นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวสันเหลี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนอยู่ในสภาพดีแล้วก็ตัวโคมเขาด้านในจะเห็นตัวหนังสือนะครับเขียนคำว่า Corolla Cross นะครับ นี่คือรถ SUV นะครับที่ผมไม่เอาไปเทียบกับในส่วนของ ซี อาร์ วี แล้วกันนะครับ ซี อาร์ วี ผมเอาไปเทียบกับพวก Fortuner พวกอะไรดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ไปแล้วนะครับ สองจุดสี่ ไปแล้วนะครับแต่คันนี้ผมคิดว่ากำลังพอดีนะครับช่วงล่างนี้นุ่มมากนะครับผมมีตัว จี อาร์ ด้วยนะนะครับเลขไมล์ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เองนะครับใครที่ต้องการติดต่อมาได้เลยพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับล้อแม็ก นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยของแท้จากทางโรงงานนะครับของแท้จากทาง Toyota เลยมาพร้อมกับตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ สวยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนี่เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบห้า พี่เอาไปใช้งานยาวๆเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของคอยสปริงนะครับตัวนี้เป็นในส่วนของตัวคอยสปริงแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นโช้คที่ให้ความนุ่มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยพี่แล้วก็ในส่วนของตัวกาบด้านข้างนะครับอยู่ในสภาพดีนะครับนี่ครับไม่มีแตกหัก นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไวเลสนะครับคือเปิดปิดเวลาจับนี้ กุญแจอยู่กับตัวนะครับไม่ต้องใช้รีโมทก็ได้นะมีให้ทั้งสองฝั่งคือฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี้ยนี่ครับสวยมากสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าโอเคนะผมขออนุญาตดึงออกเห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะ Corolla Cross ครับ เป็นรถ SUV เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวถึงจะไม่ใช่เจ็ดที่นั่ง แต่ผมว่าเป็น SUV ที่ดีที่สุดนะครับในส่วนของตัวแบรนด์ Toyota เลยพี่นะครับถือว่าครบจบ และข้อดีของคันนี้คือได้เป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลัง ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มเป็น SUV แท้ๆเลยนะครับ เรื่องดิสนะครับเป็นดิสหน้าดิสหลัง เอ บี เอส จัดเต็ม แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะครับ นี่ใหญ่มากพี่นะครับใหญ่มากนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยเป็นในส่วนของแผ่นคล้ายๆเหมือนสักหลาดนะครับ ตรงเนี้ยช่วยลดเสียงนะครับอ่าช่วยลดเสียงเนาะนี่โคมไฟด้านหลังนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างนะเสา A เสา B เสา C นะครับ แล้วก็ในส่วนของคานหน้าคานหลังนะครับ มีการการันตีให้ทั้งหมด ถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วแล้วก็เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่เฉพาะเต็นท์เพชรยนต์ที่เดียวนะครับ คือ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ หนึ่ง บาทกว่าๆนะอยากทราบเงื่อนไขไหม ลองติดต่อมาได้นะครับ มีเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ผมสามารถชนป้ายแดงได้เลย และไม่มีบอลลูนนะครับ ตลอดอายุสัญญา และไม่ได้มีเฉพาะในเงื่อนไขของกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ก่อนเนาะนะครับ ต่างจังหวัดฝากเส้นก็เงื่อนไขกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ได้เงื่อนไขดอกเบี้ยถูกๆนี้ไปเลยเนาะ ด้านหลังตัวฟอนต์สวยมากพี่นะครับ มาพร้อมกับ Corolla Cross นะครับ ตัวกล้องถอยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ นี่ถึงของเขาจะไม่ใช่ในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับ แต่นะครับแต่มีข้อดีอยู่คือเราไม่ต้องไปบำรุงรักษาในส่วนของตัวโช้คไฟฟ้าเสียงเวลามันเสื่อมสภาพไปหรือมันโดนน้ำโดนอะไรนะ ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ตัวกระบอกโช้คไฮดรอลิกนะครับอยู่ในสภาพดีไม่ว่าจะเป็นยางพวก O-ring U-Cup นะครับไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะครับอยู่ในสภาพดีแน่นอน แล้วก็หัวน็อตนี่สวยมาก เพราะว่าเลขไมล์เหมาะสมแน่นอนนะครับนี่ครับตัวยางตัวอะไรนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของโอ้โหถาดนะครับ นี่สามารถดึงได้นะนี่ครับดึงได้นะ ดึงแล้วก็เอามาเกาะกับตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถวางของวางตุ๊กตาวางอะไรได้เนาะเวลามันมีของอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้ของมันโผล่ขึ้นมาไปบังกระจกนะครับ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าเขาก็ออกแบบมาดีอยู่เนาะนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับมาตรฐานโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นชุดแม่แรงอุปกรณ์เติมลมไฟฟ้านะครับ ชุดปะยางเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ลากจูงมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อดีของคอร์สเนาะนะครับ ด้านล่างเป็นยังไงนี่ครับ ด้านล่างนะตัวคอยสปริงนะครับนี่ครับ ตัวคอยสปริงแล้วนะนี่ครับช่วงล่างนุ่มแน่นอนพี่นะครับไม่ต้องห่วงนะ ตัวกันรอยก็ไม่ได้ขี้ลายขี้เหร่นะครับอยู่ในสภาพดีผมให้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้สภาพป้ายแดงไปนะครับแต่คันนี้นะครับผมดูแล้วนะฟิล์มด้านหลังน่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ เรื่องพวกนี้ผมจัดการให้นะครับผมจัดการให้แต่โดยรวมโครงสร้างนี้เดิมๆเลยรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับราคาดีมากนะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วย ต้องไวๆกันหน่อยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าละกันว่าลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยอะไรมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนถ้ามีดาวดอกเบี้ยก็จะลดลงเนาะนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับในส่วนของหนี้ในระบบที่เป็นหนี้เสียนะครับของรถยนต์เยอะมากเครดิตแห่งชาติปรับเปลี่ยนใหม่นะครับต้องเช็คเครดิตลูกค้าเท่านั้นเป็นเงื่อนไขแบบนี้ทุกธนาคารนะครับอยากให้ลูกค้า รู้ในส่วนของข้อมูลตรงนี้ด้วยละกันเนาะโอเคนะครับมาอันนี้คือสันเหลี่ยมของฝั่งขวานะครับคือออกขาวมุกนะครับเหลื่อมเหลืองนะครับพอเหลื่อมเหลืองเหลืองแล้วมันจะออกเป็นทองทันทีนะครับคันนี้เหลื่อมทองสวยมาก นะครับเหลื่อมทองสวยมากนะนี่ครับเห็นไหมแสงที่กระทบกับตัวรถนะครับแล้วก็ด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ ไล่ตะเข็บสีขาวนะครับอยู่ในสภาพดีไม่ขาดไม่ยุบตัวคือเป็นที่เบาะที่นั่งสบายมากพี่ มันไม่ได้แบบว่าอันนี้นะก็คือแอร์หลังมีมาให้ นะครับแอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับนี่ครับหลังคาเป็นโทนดำผมว่าดูแลรักษาง่ายกว่าในส่วนของตัวสีเบรดนะที่สำคัญในส่วนของตัวฟิล์มเป็นของลามิน่าด้วยฟิล์มอยู่ในสภาพดีรอบคันเลยนะแต่ฟิล์มหลังเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเดิมๆรอบคันแล้วก็ในส่วนของตัวกระดูกงูนะครับผมไม่ขออนุญาตอ่ะไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพราะว่า เวลาเราถอดออกดึงออกนะครับมันจะใส่ไม่ตรงล็อกพอใส่ไม่ตรงล็อกปุ๊บเวลาลูกค้ามาเห็นลูกค้าก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณถอดออกคุณทำอะไรทำสีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ค่อยอยากจะถอดออกนะฮะแต่เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะได้ถอดให้ลูกค้าได้เห็นกันคือโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดิมรอบคันนะครับแต่ใครอยากดูรถตัวจริงนะผมแนะนำผมแนะนำให้จองเข้ามาก่อนนะมาดูรถตัวจริงนะครับเพราะว่าเซลล์ที่นี่เยอะ สามสิบถึงสี่สิบ คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดเวลาลูกค้าเดินทางมาแล้วมันติดจองนะครับมันจะเสียความรู้สึก คุณแมนคุณโกหกคุณแมนทำไมคุณทำอย่างนี้นะครับผมแนะนำให้จองขั้นต่ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูรถถ้ารถไม่สวยไม่ชอบผมยินดีคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะครับนี่คือการล็อกรถนะการจองคือการล็อกรถแหละล็อกสิทธิ์คันนี้ไว้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบคันอื่นอยากได้คันอื่นก็สามารถโยกเงินจองได้นะครับอันนี้คือเงื่อนไขของผมเพราะว่าของผมเนี่ยเงินจองเนี่ยเต็นท์ใหญ่เนาะคืนให้ทุกกรณี นะครับคืนให้ทุกกรณีนะไม่มียึดไม่มีหัก สามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จองมาเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะครับโดยรวมคันนี้นะครับเป็นรถประวัติศูนย์ นะครับรถประวัติศูนย์เพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้าอันนี้คือแท็กโตโยต้าเลยนะนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขไมล์อยู่ที่อะไรนะครับนี่อันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะก็อีกประมาณสัก หกพัน กิโล นะครับอีก หกพัน กิโลค่อยไปเข้าศูนย์นะครับรถคันนี้ก็ เป็นแท็กของโตโยต้าเมืองชลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังมาสวยงามมากนะครับพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของตัว Cruise Control นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ควบคุมหน้าจอเครื่องเล่นได้ นะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวเลยใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนผมชอบเบาะเขานะเป็นเบาะทรงสปอร์ต นะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตแล้วก็ในส่วนของตัวเสา B นะครับหัวน็อตพี่โอ้โหนะ สีสวยเลยครับสำหรับคันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบแน่นอนและสีขาวนะครับกันชนหน้ากันชนหลังประตูประตูหน้าประตูหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะสีเดียวกันหมดครับไม่มีเพี้ยนแน่นอนแต่คันไหนเพี้ยนก็เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเนาะนะครับที่มันต้องมีการเก็บงานเก็บอะไรให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับที่สำคัญในส่วนของคันนี้นะครับเป็นระบบ Push Start นะครับ เป็นระบบ Push Start อ่าแต่ยังไม่ใช่เป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นในส่วนของเบรกมือที่อยู่ตรงเท้านะครับเราเหยียบย้ำไปนะ นี่ครับเป็นการปลดล็อกเนาะเหยียบย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการล็อกนะครับข้อดีนะครับคือนะครับเราไม่ต้องไปบำรุงรักษาในส่วนของระบบไฟฟ้าของระบบเบรกเนาะนะครับ ก็ระบบเนี้ยเป็นระบบที่สามารถใช้งานได้อีกประมาณสิบปียี่สิบปีก็ยังคงเดิมอยู่ นะครับนี่คือข้อดีของเขาเนาะหน้าจอใหญ่นะครับขนาดสิบนิ้วโอ้โหมันไม่ใช่แปดนิ้วเก้านิ้วนะครับสิบนิ้วแล้วเรียบร้อยเป็นหน้าจอยกลอยแบบนี้เลย นะครับและเป็นหน้าจอของแท้ของ Toyota ด้วยหรือใครอยากเอาไปเปลี่ยนในส่วนของเป็นจอ Android ของ Alpha นะครับสามารถทำได้เหมือนกัน นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเนาะนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถละกันมานะครับตรงนี้ก็มีในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็วนะแล้วก็ตัว ตัวปรับลำแสงไฟด้านหน้านะครับสามารถปรับแมนนวลได้ใครคิดว่ามันสูงเกินไปมันต่ำเกินไปสามารถปรับได้เองเลยนะครับโอเค มา ระบบเป็นระบบ Push Start เนาะมาพร้อมกับกุญแจ Toyota Keyless แบบนี้นะครับก็เป็นคล้ายๆเหมือน Camry นะครับอืมนะถือว่าสวยนะแล้วก็หน้าปัดนะครับเป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตนะครับยังเป็นในส่วนของแบบคลาสสิกอยู่เนาะที่สำคัญในส่วนของตัวเลขไมล์แสดงอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ถือว่าสวยนะพวงมาลัยถือว่าแจ่มนะครับรอยแหวนขูดไม่มีนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับขออนุญาตไปในส่วนของหน้าจอแล้วกัน หน้าจอนะครับการตอบสนองนะครับหรือในส่วนของตัวตัว ซี พี ยู ของเขาทำงานได้ไวมากนะครับ ก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะหน้าจอตรงนี้ลูกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเหมือนตัว Legender Fortuner เลย นะครับสามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะครับผมว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้มาครบแล้วแหละเพราะว่าระบบ Air ก็เป็นระบบ Auto แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าครบจบนะที่วางแก้วก็มีมาให้นะครับแดชบอร์ดสีสวย นี่ตรงนี้นะครับคือเป็นในส่วนของตัวแดชบอร์ดรอยจุดวางพระนะครับอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีเลยนะครับสวยมากนะครับตรงนี้หุ้มหนังนะเป็น soft touch นะครับเป็น soft touch คือเต็มใบตรงนี้เลย นะครับเต็มใบตรงนี้เลย นี่ครับเดี๋ยวผมดูให้รถมาจากไหนอะไรยังไงนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานมันก็ข้อดีนะกับที่ผมบอกเลยว่าคือประวัติศูนย์ นะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะเลขไมล์แท้แน่นอน นะครับเลขไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีย้อมแมวไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเอาเข้ามาเป็นรถหน่วยงานนะครับรถพวกนี้จะเป็นรถเกรด A ที่มีการเข้าศูนย์ทุกระยะปีหนึ่งจะเข้าอยู่ประมาณสี่ครั้งหรือสี่เดือนหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณ สาม ครั้ง สี่ ครั้งประมาณนี้นะครับหรือ สาม เดือนเข้าครั้งแล้วแต่บริษัทไปเนาะแต่คันนี้มาจากบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับแล้วก็ข้อดีของรถหน่วยงานคือคู่มือมีให้ครบนะครับนี่ครับ คู่มือมีให้ครบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวกุญแจผมดูให้อีกรอบนึงนะแต่ส่วนมากร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ากุญแจได้ครบสองดอก นะครับตัวไฟตัวอะไรก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะ หลังคาสวยนะ รอยยันมหาอุดไม่มีอันนี้ก็ไฟส่องสว่างนะครับเหมือน Fortuner เลยนะครับเปิดปุ๊บไฟติดปั๊บ นะครับอ่ามีให้ทั้งสองฝั่งนะนี่คือข้อดีของคอร์สนะครับให้มาครบแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อไปครับ มาครับคือคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคือพร้อมปล่อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับเรามีแท็กล่าสุดเนาะก็อีกประมาณ หกพัน โลนะครับลูกค้าสามารถไปเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงผมเพิ่งเปลี่ยนมาวันก่อนเนาะวันนี้วันที่สิบสามเดือนสิบสองนะครับหกแปดเนาะผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันที่สิบเอ็ด สิบสอง หกแปดนะครับอ่าเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยพี่แล้วก็น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับมีการ service ปกติของเขาอยู่แล้วเนาะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเครื่องยนต์เบนซินนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าผมว่ากำลังพอดีนะครับกำลังพอดีเสียงเครื่องยนต์นี่เดินปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตผมให้อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับนี่เลย นะครับสวยนะครับ สวยนะอ่านะครับสวย นะครับ ถ้าอยากได้ผ่อนถูกๆราคาดีๆนะผมแนะนำคันนี้นะครับผมแนะนำคันนี้แล้วก็เลขไมล์หลักหมื่นมันก็ไม่ได้ช้ำอะไรมากนะครับก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เครื่องยนต์นี่เดิมอยู่แล้วเพราะว่าเรามีเรามีในส่วนของ warranty ทั้งคานหน้าคานหลังอยู่แล้วนะครับว่าไม่มีการชนหนักอยู่แล้วนะครับถามว่ามีเฉี่ยวมามีอะไรนิดหน่อยไหมก็ตามสไตล์รถมือสองนะครับแต่รถมือสองมันก็จะมีในส่วนของตัวเกรดเนาะนะครับ C B A นะครับของผมก็จะเป็นในส่วนของ A อยู่แล้วนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง warranty บริการหลังการขายมีให้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้ผมแมทเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ